สวัสดีค่ะนักเรียนป .1 ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมนะคะ,ะวันนี้นะคะคุณครูตุกตาจะพานักเรียนมาตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่18 19นะคะ,ะครั้งที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะว่าคุณครูพานักเรียนจำแนกอะไรคะ,ะจำแนกกระดุมใช่ไหมคะคุณครูมีกระดุมมาให้แล้วให้นักเรียนนะคะตั้งเกณฑ์ในการจำแนกใช่ไหมคะว่า ใช้เกณฑ์ก็คือสีนะคะจัดเกณฑ์แบ่งกลุ่มได้เป็น6กลุ่มใช่ไหมคะมีสีอะไรบ้างสีน้ำตาลสีเขียวสีแดงสีชมพูสีขาวนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้า13ค่ะและนัเกเรียนก็ต้องอ่านตามคุณครูด้วยนะคะหน้าที่13ค่ะเรื่องที่3การจำแนกประเภทใช่ไหมคะอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะนัเกเรียนในวันหยุดฉันช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน โดยเริ่มจากการจำแนกประเภทซึ่งเป็นการจัดสิ่งของต่างๆออกเป็นกลุ่มตามความเหมือนหรือความแตกต่างกันโดยให้สิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือให้สิ่งที่มีลักษณะแตกต่างกันอยู่คนละกลุ่มกันฉันจำแนกเสื้อผ้าออกเป็นสองกลุ่มตามลักษณะการใช้งานได้แก่กลุ่มเสื้อและกลุ่มกางเกงการจำแนกประเภท และตัดสิ่งของให้เป็นกลุ่มมีประโยชน์เพราะทำให้หยิบก็ง่ายหายก็รู้ดูก็งามตานะคะ,อ,ะอันนี้นะคะเป็นของอข้าวตูใช่ไหมคะในการจำแนกเสื้อผ้าที่บ้านนะคะนักเรียนจะต้องนำความรู้ที่ได้วันนี้นะคะนำไปใช้ด้วยนะคะ,ะทีนี้นะคะวันนี้คุณครูนะคะจะพานักเรียนมาทบทวนกระดุมใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนมาดูกระดุมนะคะที่ครั้งที่แล้วคุณครูมีอุปกรณ์ก็คือเป็นกระดุมมาให้นักเรียนเป็นไงคะนักเรียนอจัดแบ่งประเภทนะคะหรือว่าคุณครูมีกระดุมมาให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มใช่ไหมคะกลุ่มที่เหมือนกันให้อยู่ด้วยกันแต่นักเรียนดูสิคะว่ากระดุมเนี่ยมีลักษณะอะไรบ้างคะมีทั้งสีใช่ไหมคะที่แตกต่างกันมีอะไรอีกคะรูปร่างใช่ไหมคะรูกระดุมคะ่ะเป็นไง บางอันก็ไม่มีรูบางอันก็มีอยู่สองรูบางอันมีอยู่สีร่รูใช่ไหมคะคุณครูใช้อะไรเป็นเกณฑ์คะใช้สีใช่ไหมคะอะคุณครูใช้สีเป็นเกณฑ์นะคะเห็นไหมคะเราก็จะจัดกลุ่มกระดุมที่มีสีฟ้าอยู่ด้วยกันสีชมพูสีเขียวสีขาวเห็นไหมคะอะ่สีแดงก็อยู่ด้วยกันเห็นไหมคะอันนี้คือใช้เกณฑ์สีนะคะ,ะต่อไปค่ะมีอะไรอีกอ่า รูกระดุมนะคะนักเรียนอาจจะใช้รูกระดุมนะคะในการแบ่งกลุ่มนะคะมาดูอีกค่ะอะไรอีกคะขนาดใช่ไหมคะนักเรียนมาดูขนาดค่ะขนาดเป็นไงขนาดเล็กใช่ไหมคะกับขนาดใหญ่เห็นไหมคะอันสุดท้ายเป็นอะไรคะนักเรียนนักเรียนคิดว่าอันนี้เป็นอะไรคะนักเรียนสังเกตดูอันนี้คือเป็นอะไรคะเป็นอะไรคะเป็นอะไรคะนักเรียน เป็นรูปร่างนะคะนี่เห็นไหมคะรูปหัวใจมาอยู่หนึ่งอันรูปดอกไม้เอ๊ะหรือว่ารูปดวงอาทิตย์คะอ่าอาจจะเป็นรูปดอกไม้ก็ได้นะคะแล้วก็รูปดอกไม้หลายๆสีใช่ไหมคะแล้วก็รูปวงกลมเห็นไหมคะอ่านักเรียนจะเห็นว่าการาจำแนกประเภทคือการแบ่งกลุ่มนะคะในสิ่งที่เหมือนกันให้มาอยู่ใน กลุ่มเดียวกันนะคะแต่ในทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งกลุ่มใช่ไหมคะในการจัดกลุ่มใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เรานะคะจะมาทําแบบฝึกหัดกันนะคะทีนี้เราจะมาทําแบบฝึกหัดกันค่ะแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนเปิดไปได้เลยค่ะที่หน้า1819ค่ะนักเรียนนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนทําเองก่อนนะคะทําไปพร้อมกันกับคุณครูนะอ่ะให้นักเรียนทําเองดีกว่า ฉันรู้อะไรนะคะมาตอบคำถามที่หน้า1 8 19กันนะคะอ่าข้อ1ค่ะในการจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่มเราใช้ลักษณะอะไรบ้างคะอะไรบ้างคะนักเรียนในแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ทำไปคุณครูใช้สีคุณครูก็ต้องติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องคำว่าสีเห็นไหมคะสอ,อีสีนะคะนักเรียนติ๊กได้เลยนะคะอ่าต่อไปข้อที่2ค่ะเมื่อใช้ลักษณะ ที่แตกต่างกันในการจำแนกกระดุมจะจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่มได้เหมือนหรือแตกต่างกันคะนักเรียนในเมื่อเราใช้ความแตกต่างนะคะการจำแนกระดุมออกเป็นกลุ่มมันก็ต้องเป็นไงคะนักเรียนแตกต่างกันค่ะ,ะนักเรียนก็ติ๊กตรงช่องคำว่าแตกต่างกันนะคะติะ๊กรยงังต่อไปข้อที่3เลยนะข้อที่3ค่ะจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจำแนกประเภทอ่า เราสามารถจำแนกกระดุมออกเป็นกลุ่มโดยใช้จุดๆที่เหมือนกันเช่นเราต้องใช้อะไรคะอ,อะไรคะที่เรา,าใช้เกณฑ์นในการจัดกลุ่มคะคำตอบก็คือคำตอบก็คือลักษณะนะคะอคำตอบก็คือลักษณะนะคะที่เหมือนกันเช่นเช่นอะไรคะที่เราตอบไปมีสีขนาด รูปร่างนะคะแล้วก็รูกระดูมนะคะอ่านี่คือคำตอบของคุณครูนะคะข้อที่4นะคะจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกคําไปเติมทีจะ๊ะมีอยู่กี่คําคะนักเรียนมีอยู่3ามคำใช่ไหมคะคำว่าความเหมือนประสบการณ์แล้วก็จัดกลุ่มนะคะเรามาอ่านกันนะคะการจําแนกประเภทเป็นการจุดๆ สิ่งต่างๆอะไรคะเป็นการอะไรคะเป็นการความเหมือนสิ่งต่างๆถูกไหมคะหรือว่าเป็นการประสบการณ์สิ่งต่างๆหรือว่าเป็นการจัดกลุ่มสิ่งต่างๆคะนักเรียนอะไรคะนักเรียนเขียนลงไปก่อนนะโดยใช้จุดๆๆหรือความแตกต่างมาจัดกลุ่มสิ่งของเราต้องใช้อะไรคะนะักเรียนโดยใช้จุดๆ,ๆุหรือความแตกต่างมาจัดกลุ่มสิ่งของก็คือ อะไรคะอืมคำตอบของคุครูเป็นแบบนี้นะคะอ่าดูเลยคะ่ะการจําแนกประเภทเป็นการจัดกลุ่มสิ่งต่างๆโดยใช้ความเหมือนหรือความแตกต่างมาจัดกลุ่มสิ่งของนะคะอ่าอันนี้คือข้อที่สี่นะคะนักเรียนมาดูนะคะอยากรู้อีกว่าใช่ไหมคะ อยากรู้อีกว่าอันนี้ให้นักเรียนตั้งคําถามเองนะคะนักเรียนเราเรียนเรื่องการจําแนกประเภทใช่ไหมคะฉะนั้นนักเรียนจะต้องตั้งคําถามเกี่ยวกับการจําแนกประเภทนักเรียนสงสัยอะไรในเรื่องการจําแนกประเภทนักเรียนสามารถเขียนไปเลยอ,อย่างเช่นสงสัยว่าการจําแนกประเภทหมายถึงอะไรใช่ไหมคะ หรือในโจทย์ของนักเรียนเขาบอกว่าเช่นนะคะการจําแนกประเภทนะคะในชีวิตประจําวันเราใช้การจําแนกประเภทบ้างหรือไม่อะไรบ้างในชีวิตประจำวันนักเรียนเคยใช้การจําแนกประเภทไหมมีอะไรบ้างนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะแต่นักเรียนจะไปเขียนตัวอย่างได้ไหมคะไม่ได้นะคะนักเรียนต้องคิดเองแล้วก็เขียนลงไปนะคะว่าคําถามของฉันคือจุดๆๆ การจำแนกประเภทคืออะไรหรือจะบอกว่าประโยชน์ในการจำแนกประเภทคืออะไรนะคะ,ะวันนี้นะคะคุณครูก็มาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะช่วงนี้ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะคะถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะนักเรียนล้างมือบ่อยๆนะคะออกไปข้างนอกกลับมาแล้วนักเรียนจะต้องเป็นไงคะมาอาบน้ำชำระร่างกายนะคะ,ะทีนี้ วันนี้พอแค่นี้นะคะพบกันใหม่นะคะครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะนักเรียนบายสวัสดีค่ะ